ผมโดนปลากัดอะ
ไม่ใช่เหรอ
แต่จะกระจีดีนะ
อ๋อเขาเรียกปลาตอด
ไม่มันเป็นแบบว่าสีลายๆอะไอปลาพวกนั้น
เออนั่นแหละนี่ไง
มันเจ็บไหมหมอถ้าโดนเยอะๆ
ไม่เจ็บหรอกนี่ไงเดี๋ยวมาไปถ่ายให้ดูนี่ใช่ไหมปลาพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ไอพวกนี้น่ากลัวนะมันกัดนะ
ฮะ รู้แล้วแต่ว่าใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่หมอน
น่ารักดีออก
มันกัดเจ็บไหม
มันก็ตอดตอดเอาโอ้ยอาตินอย่าดึงสิ
ตอดแต่มันไม่ได้ใช้ฟันใช่ไหมหมอน
เออ
ตอดคืออะไรหมอน
อาติน อันตอดก็คือแบบพยายามจะดูดดูดดูด
ดูดอะไรอะ
ดูดดูดดูด อ๋อ อาติน เกาะหลังออกมาทำไม
เร็วๆออกมาไปเร็ว
ไปถึงไหนอุ้ยปลามาอีกแล้วอาตินนี่นี่นี่ปลามาอีกแล้วนี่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 
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยช่วยด้วย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย มัน
อ๋อนี่จะโดนมัน ตอดจริงเหรอพวกนี้มันกลัวเราจะตายมันก็หนีเราหมดนะ
Why so much, honey?